ชมคลิปชัดๆ พระจันทร์ฉาย ศอกคมปิดบัญชี เอลลิส ป้องแชมป์มวยไทยศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด ไม่ทำให้แฟนกีฬาต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกต้องผิดหวังสำหรับความสนุกครบรสในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยผลปรากฏว่า พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย สามารถรักษาเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ เอาไว้ได้สำเร็จส่วน สี่ ตัวแทนนักกีฬาไทยก้องธรณีสอสมหมาย และอาลีฟสอเดชพันธ์ ควงคู่เก็บชัยชนะไปอย่างสวยงามขณะที่น้องโอฮาม่ามวยไทย และเสมาเพชรแฟร์เทค อกหักกลับบ้านพร้อมความพ่ายแพ้ คู่เอก พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย แชมป์โลกวันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ ทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์มวยไทยจาก เอลลิสบาโบซาผู้ท้าชิงสุดอันตรายจากสหราชอาณาจักรซึ่งผลปรากฏว่า พระจันทร์ฉายโชว์เพลงศอกเรียกแผลแตกฉกรรจ์จาก เอลลิส ในยกที่ สี่ โดยแพทย์สนามเห็นว่าไม่ปลอดภัยที่จะแข่งต่อ กรรมการจึงตัดสินใจยุติการชกส่งให้ พระจันทร์ฉาย ชนะ ที เค โอ ป้องกันเข็มขัดมวยไทยเอาไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมรับดับเบิลโบนัส หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ กว่า สามจุดสาม ล้านบาท เข้ากระเป๋าเป็นของรางวัลสุดพิเศษ คู่รองของรายการ ก้องธรณีสอสมหมาย นักสู้เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ สี่ ของแรงกิงวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ พบกับน้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ ที่ไฟนี้ลดพิกัดลงมาสู้ในรุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรกในวันซึ่งภาพรวมเกมการชกออกมาสนุกสุดมันสมการรอคอยก่อนสุดท้ายจะเป็นก้องธรณีที่ออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่าเบียดเอาชนะไปด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์เพิ่มโอกาสสู่การชิงบัลลังก์ของรุ่นที่ว่างอยู่ขึ้นไปอีกขั้นคู่ต่อมาเป็นศึกรีแมตช์ระหว่าง ฟิลิปเป้โลโบ จอมบูจากบราซิลพบกับ เสมาเพชรแฟร์เทค นักสู้เจ้าของฉายา สายฟ้าผ่า จากเชียงใหม่ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทผลการชกปรากฏว่า ฟิลิปเป้ โชว์ฟอร์มดุดันปล่อยหมัดโหดส่ง เสมาเพชร ลงไปกองถึงสองครั้งในยกที่สองและอีกสองครั้งในยกสุดท้ายปิดเกมด้วยชัยชนะ ที เค โอ ตอกย้ำแผลเดิมนักชกไทยไปอย่างสุดเจ็บแสบ อีกหนึ่งนักชกไทย อาลีฟสอเดชพันธ์ ดาวรุ่งก้านยาวลูกครึ่งไทย มาเลพบกับ ชามิลอาดูคอฟ มวยหมัดหน้าใหม่จากรัสเซียในกติกาไว้พิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ปอ โดยผลปรากฏว่าเป็น อาลีฟ ที่ปล่อยหมัดฮุกซ้ายสุดเฉียบคมปิดเกมน็อก ชามิล ได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นยกแรก พร้อมทำสถิติคว้าชัยชนะบนเวทีติดต่อกันเป็นไฟที่สามบนเวทีวันใหญ่ ได้อย่างงดงาม สำหรับนักกีฬาฟอร์มจัดที่คว้าโบนัสอัดฉีดจากบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิ์ยอดธง ในศึกนี้มีทั้งหมดสองคนโดยคนแรก จางหลีเผิง จากจีนได้รับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และคนที่สอง พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย รับดับเบิลโบนัส หนึ่งแสนแสนดอลลาร์สหรัฐ กว่า สามจุดสาม ล้านบาท รวมยอดทั้งสิ้นกว่า ห้า ล้านบาท ห้า ล้านบาท ในอีเวนต์เดียว สรุปการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE Fight Night 28 คู่เอกพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยชนะ ที เค โอ เอลลิสบาโบซ่านาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของยกที่สี่ชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ ก้องธรณีสอสมหมายชนะคะแนนไม่เอกฉันท์น้องโอฮาม่ามวยไทย มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ จางหลีเผิงชนะ ที เค โอ ฮิโรยุกิเทซุกะนาทีที่ สองนาฬิกาหกนาทีของยกแรก เอ็ม เอ็ม เอ แคทเวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า ปอ ชอนคลิมาโคชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ดิเอโกปาเอส มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ เคอิโตะยามาคิตะชนะคะแนนเอกฉันท์ลิโตอาดิวัง เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ ฟิลิปเป้โลโบชนะ ที เค โอ เสมาเพชรแฟเทคนาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสองนาทีของยกที่สาม มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ เจเรมี่มีเอโดชนะคะแนนเอกฉันท์จิลเบิร์ตนาคาธานี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ คาโลบูมินาอังชนะ ที เค โอ ทรงมินจงนาทีที่ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบสามนาทีของยกแรก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอกาเบรียลซูซาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จีอานีกริปโป ปล้ำจับล็อกรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ อาลิฟสอเดชพันธ์ชนะน็อกชามิลอดูคอปนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีของยกแรก มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ปอ แฟนกีฬาติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช